รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลิเกหามาจากแขก เป็นของแปลกไทยแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทย เริ่มที่ไรออกที่แรกแขกทุกทีฮัชชาราตวนศิลปินทั้งมวลแสดงดี
หน้าที่เฉลียง ระเบียงบ้าน ผมนั่งเบิกบานสบาย นั่งใช้สมอง อันทันสมัย คิดสร้างนิยายตัวอย่าง จนดึกดื่นเดือนดับ ผมยังไม่รับตาได้ นั่งวางแผนสร้างความโหดร้าย ใครเจ็บ ใครตายก็ช่าง ฉันวาดผัง วางแผน จะขึ้นเป็นแทน กษัตริย์ หากมีจังหวะ ต้องปฏิวัติ ถ้ามีใครขัดจับขัง โบราณว่าโคนไม้ใหญ่ เขาให้ฤทธิ์ก้านกิ่ง ต้องตัดให้สั้น แล้วฟันมันทิ้ง ให้ทำทุกสิ่งตามสั่ง ไม่ว่านอกวังในวัง ให้จับมาขังคุกคา ถ้าใครขัดขืน เราก็ต้องฆ่า ไม่ให้ใครมาโอหัง หากใครขวางหน้าข้าดะ ไม่เลือกว่าพระหรือเนน เอาแบบพลพศ ผู้ครองเขมร ทั้งพระทั้งเนนถูกฟัง จะยึดบัลลังก์วัง สวาท ขององค์ กษัตริย์สูงสุด พระนอเนื้อเหนือมนุษย์ เมื่อมาถึงจุด มุ่งหวัง วิมานที่วัง ใช่วังสวาท วิมานที่วังใช่วังสวาท วิมานที่วาด คือวัง ข้าพเจ้าหลวงทรงยศ มียศถาบรรดาศักดิ์ รับราชการกับองค์เหนือหัวฟ้าเมืองทอง แต่ดอกฟ้าสิ เป็นที่ใฝ่ฝันและปรารถนาของข้าพเจ้า แต่องค์เหนือหัวได้สั่งเอาไว้ ห้ามใครถูกต้องพระวรกาย ถ้าใครไปถูกเนื้อต้องตัวต้องมีโทษถึงประหารชีวิต แต่ใจข้าพเจ้าใครจะห้ามได้ ไอ้หลวงทรงยศคนนี้มันมีความรัก ให้กับแม่ดอกฟ้า ราชธิดาขององค์เหนือหัว แต่จะทำอย่างไรได้ ถึงแม้ว่าองค์เหนือหัวจะดำรัสตรัสสั่งเอาไว้แล้วว่า ใครถูกเนื้อต้องตัวก็ตามจะมีโทษแต่ข้าไม่กลัวนี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัว ถ้าถูกเนื้อต้องตัวปุ๊บก็ได้เป็นเมียปั๊บในเมื่อได้เป็นเมียแล้วเขาจะฆ่าเราเหรอ ถ้าเขาจะประหารข้าพเจ้า เป็นไม้เป็นไม้ <laughs> ยังไงก็ช่างวันนี้จะลงไปหาที่อุทยานต้องเจอแน่ บอกความรักซะเลยเพราะเราเก็บความรักไว้ในใจนานเหลือเกิน วันนี้จะบอกความจริงให้แม่นางรู้ ว่าข้าพเจ้าหลวงทรงยศเนี่ยรักแม่นางอย่างจริงใจเออเอย จะลงไปหา ดอกฟ้านั้น จะบอกรัก กับจอมควัน ยังหว่นใจ กลัวนักจะไม่รักตอบมา หรือชอบใคร ถ้าผิดหวังวันใด ใครเห็นดีกัน
ให้เดิน เราไม่ได้ มือเราไม่ได้ ส่งเสียง บอกท่าน นำว่าทาง ฝากศิลปะ แห่งปี เรานาฏศิลป์ไม่สิ้นศักดิ์ศรี อย่าเปลี่ยนวิธี ทับถม ช่วยกันดำรง จงอนุรักษ์ พวกเราขอฝากสร้างฝัน ช่วยเชียร์ศิลป์ไทยให้ดังไปสถานขอนมัสการพระอาคม โปรดจงเรื่อมใส อย่าคลายสิ้น อย่าปล่อยให้ศิลป์เสื่อมโทรม
ไม่ต้องร้อง
อ้าว ให้บทบาทอย่างนี้ว่าจะร้อง
ไปร้องทำไมล่ะลิเกสมัยนี้ต้องเล่นไว ไวปุ๊บออกปุ๊บพูดปั๊บลำปุ๊บ
ไม่โชว์เสียงหวานๆหน่อยเหรอ
ไม่ต้องไปโชว์สมัยนี้คุณแม่คุณพ่อชอบดูลิเกไวๆแต่ขอโทษคุณแม่ครับผมลิเกมาม่าครับ
ผมเอง
เก ส่งเครื่อง
ให้นามว่าหลวงไมตรี
เราเป็นเพื่อนกันผมไอ้หวังจำได้ไหมสมหวัง
ใช่ สมหวังเหรอเนี่ย
อ่าสมหวัง
อ้าวแล้ววันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตเหรอ
วันนี้คอนเสิร์ตปิดมาอัดซีดีก่อน
ก็บอกสิว่ากลัวโดนยิง
กลัวเหมือนกัน
ทุกวันนี้รับใช้ราชการ
ใช่กับองค์กษัตริย์ฟ้าเมืองทอง
กับองค์หญิง
แล้วก็องค์หญิงดอกฟ้าซึ่งเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ทุกวันนี้ หวังรู้ไหม ฉันมองพิรุธขององค์หญิงดอกฟ้า ดูสายตา ว่าองค์หญิงดอกฟ้าน่ารักฉัน
พูดก็พูดนะพูดก็พูดกันแต่เรานะอย่าหาว่าเอาเจ้ามานินทากันเลยนะองค์หญิงดอกฟ้าน่ะดูดูก็แล้วกันนะเขามีใจชอบเองอยู่เหมือนกันนะไอ้หลวงไมตรี
เฮ้ย
แต่เองอะทำไมไม่คิดว่าถ้าแหมถ้าสมมติเป็นข้านะเองเชื่อไหมป่านน่ะลูกออกมาเป็นโขลงเป็นโขลงแล้ว
เป็นความจริงเหรอนี่
เอ้าเป็นความจริงเองไม่เห็นละทุกวันนะที่เองไปขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ฟ้าเมืองทองน่ะองค์หญิงดอกฟ้าต้องมาดักหน้าดักหลังเองทุกเวลา
หวัง หยุดพูดไปเลยนะ หากแม้ทหารคนใดคนหนึ่งผ่านมาได้ยินคำนี้เข้า ข้าหลวงไมตรีอาจจะหัวขาดได้
แต่ข้าพูดเป็นเรื่องจริงและวันนี้เองคิดว่าจะขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ฟ้าเมืองทองอ่ะ
ใช่
ไปทางหน้าตำหนักหรือหลังตำหนักล่ะ
เออ ถ้าข้าไป หลังตำหนักต้องผ่านอุทยานหลวง จะต้องเจอองค์หญิงดอกฟ้า
เออ ก็นั่นน่ะสิ
ข้าไม่ไปเด็ดขาด
เองจะต้องไปหน้าตำหนัก
ใช่
จะได้ไม่เจอองค์หญิงดอกฟ้า
ใช่
ข้าก็ขอภาวนาให้เองจงโชคดีก็แล้วกันเราจะได้ขึ้นเฝ้าพร้อมกัน
เออชวนเพื่อนรักเออ ขึ้นเฝ้าเจ้า
เดี๋ยวจะช้าเสียเวลานะ
เอ อ บอกจะหวังว่าเพื่อนเราเออ เออสาวองค์ตรง
รีบขึ้นเฝ้าองค์กษัตริย์ดีกว่าจะช้าเลย
ณพระตำหนัก สากกษัตริย์ ชมนางนาฏ รัตนะ เป็นราชธิดา ราชา เสมือนแม่พระ พักผ่อน ค่อยเผยพระแก่และชม รับสายลม รวยริน ฉันหอมดอกไม้ ได้กลิ่น หมู่ภูมิริน บินบอน หมู่พุงมลิน บินล้อมมา อยากจะ เด็ดดอมดอกเด่น ฉันนึกอิจฉา เมื่อคราได้เห็น ถ้าหากฉันเป็น เก